ครับสวัสดีครับพี่น้อง พบกันในช่องชีวิตบ้านเฮา Channel นะครับผม มื้อนี้มาเบิ่งเพิ่นลงปลา หนองบ้านหนองบัวครับตำบลช้างเผือก อำเภอสุวรรณภูมิครับ จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิมาเบิ่งพามาเบิ่งวิธีการ เขาเอิ่นหยังเนาะเอาเหาะบอกว่าไง เอาเอาเอาปลาน้ำปลานั่นนะครับผมกับบ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นจังไดเนาะพี่น้อง เอามาเบิ่งนะครับเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งกัน นี่ครับวิธีการหาปลาเพิ่นครับได้แล้วนะ เอานั่นล่ะเอานั่นล่ะเหาะมัน เวลาขั้นขั้นเหยียบเหยียบขั้นขั้น ได้ครับปลาครับ นี่ครับ เหยียบเหยียบขั้นขั้นครับปลามันก็เขาเผาเขาหยังไป โอ้โห ทั้งผุนยองมุนอภับเลยครับพี่น้องเบิ่งเอา <laughs> ช่องชีวิตบ้านเฮา Channel เอาไปติดตามกดไลค์กดแชร์ไหมเด้อ
ปลาหวานไปแล้ว
ชีวิตบ้านเฮา Channel ครับนี่ครับโอ้ยขันคักขันดีแล้วบ้างเด้อน้ำปักหำเด้ ตายบ่วะนี่ตายแท้
ทำเป็นน้อง
<laughs> เอาเอา โอ้ขันกันคักดี ใส่ผลงานผู้เบา พุ่นครับสอบหนึ่งครับโอ้ยหมานหมานหมาน ผู้สาวเบิ่งไว้เด้อนี่เด้อผู้สาวเบิ่งไว้เด้อนี่ล่ะ
เบิ่งไว้ครับหน้าตาร้อนๆนั่นครับ
ไอ้บ่รอแต่ไอ้หากินเก่งนะ
ในที่สุด
เอา นี่เพิ่นก็ไล่เหาะอยู่นี่แหละครับยุ่มยับยุ่มยับอยู่นี่แหละครับ ไล่เบิ่งครับ โอ้ครับเพิ่นเริ่มอ๋อได้เรื่อยๆครับนั่น ได้เรื่อยๆครับ อ้าวพุ่นปลาหยังนั่นปลาหยังนั่น อันนี้เขาเอิ้นปลาหยัง
ปลานวลจันทร์อีกสามปีสิใหญ่กว่านี้
นวลจันทร์ นี่ล่ะปลากรมประมง
กรมประมงกรมประมง
โอ้ตัวนี้กวมค่ะกวมดีจักศอกนี่ครับนี่โอ้ยนั่นโอ้ยยานอกแหก็มีไหม <laughs> แหห่างโพดวะ
หางเนาะ
นี่ครับโอ้ยสมพ่อเดี๋ยวมันนี่รับลูกแหทั้งทีครับสูงครับ ไปครับขันไปเรื่อยๆโอ้ยขันอยู่เบิดมือแล้วนี่ปลานี่ โอ้ค่อยขันไปค่อยขันไป เอานะครับผู้เบากับขันอุ๊บนั่นแหละครับ ไปเพี้ยนก่อน ฮึบ่อยู่บ่
แดดไปทางไหนแล้ว
อ๋อมันมาส้นแหนะมันบ่เข้าตาครับพี่น้อง ขั้นไปครับขั้นไปอ๋อนี่แหละครับเป็นวิธีครับ เป็นวิธีการเอาปลาเนาะพี่น้องเนาะ เอาวิธีการเอาปลาในปลากกครับ คุณครับนี่ครับอ๋อวัยรุ่นนี่อาศัยคนหลายครับ หุ่มเลยครับเอาเอาเอาไม่ยังเงินไม่ยังเงินหุ่มหุ่มรุ่นกันครับรุ่นครับพี่น้อง รุ่นกัน ขันเข้ามาทั้งหุ่นไล่เข้ามา
ว่าได้ขายหนา
ไล่เข้ามาทั้งหุ่น
ไม่ได้ขายหนา
บ่ได้ผู้สาวบ่มักแท้ละขันบ่ได้นี่
เออเพิ่นมีลูกสาวด้วยเวย
ขันไปขันไป โอ้ครับคุณครับ คุณครับ ขันเอาเรื่อยๆครับคุณ คุณครับทีมหุ่นจับใส่เรื่อยครับนั่นได้เรื่อยครับ พอไปครับลุงหลอด พอแล้วไป ใส่ผู้บ่าวอ๋อผู้บ่าวได้แล้ว อ๋อนั่น นี่ที่ผู้บ่าวได้แล้วนะครับคุณครับ คุณฝีมือ โอ้ยตัวน้อยกับแม่เฒ่ามักอยู่เด้ เออ
เวลาปิ้งเสียบก็จะว่า จะว่าหวังเลย
เอาขั้น
ตัวใหญ่บ่เห็นวะ
อ๋อมันจะอยู่นี่ละ
เฮ้ยอ่อมไปเลยห่อไปไหนหลอด
โอ้ตัวใหญ่ตัวนั่นตัวใหญ่อยู่ดิ
ไปครับพ่อใหญ่กับขั้นเอาเรื่อยครับพ่อใหญ่นั่น ดอกเดียวบ่หนีไปใส่เลย <laughs> เล่าเอาเรื่อยครับ ของเราอ้อมไปอ้อมมาอยู่นี่แหละนี่ คุณครับบ่อนนั้นนี่แหก็มีอยู่เอา ขั้นคักๆรถพ่อใหญ่เอา นี่ครับวิธี วิธีการหาปลาในป่า <laughs> ปลากก ขั้นขั้นไปครับ ปลามันก็สิส้นแหเนาะปึ้ม เข่าเผา จับเอาตัว เอามาเบิ่งทีมผู้บ่าวครับ เอ้ย โอ้พ่อใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งอีกครับไปเบิ่งอีกครับพ่อใหญ่บ่ไปไสดอกอยู่น้ำพ่อใหญ่นี่ล่ะไปไสดอกโอ้ปลาตัวงามครับปลานี่ตะเพียนครับ
เออปลาตะเพียน
นี่ล่ะตัวมันส้นมันนึงบำบำแม่นบ่
เฮ้ยนี่แล้ว
นี่ครับ ตัวงามครับโอ้ย สามตัวโลนี่ล่ะ ปลางามครับน้ำสะอาด ขาวจั๊วะ เซียนแพเริ่มขึ้นแล้วครับ เริ่มขึ้นกันแล้วเซียนแพ เอาไปพี่น้อง ไปเรื่อยๆครับ เอา เป็นไงทีมนี่ ยองคักๆยองคักๆโอ้ยขาบเอาขาบปลาเลย อย่าขาบปลาเข็งเด้อตายเด้
ข้าวเลยไม่เจ้าดิเห็นว่า
มันเข่าข้อตายเลยเด้บ่ถูกต้องในวิธีนี้ เอาใส่พกไว้อันตราย
เออ
แย่ข้าว
มันเขาป้องเนี่ย ไม่รู้จักคำว่าเขาเลย
เออปลายังนั่นนั่น
ออกไปนั่งหมด
โน่นครับ
ออกว่า
เออมันตีน
เอาเอาใส่เลยบัม
เอาเสีย
โอ้ได้เรื่อยๆครับคุณ นั่น
วงมันคนมาดิเน็กยิ้มอยู่เน็กยิ้ม เออมาห่างกันเนี่ย
ว้ายเส้นต่อมวันนี้จากหมองเก่าเลยวะ เส้นต่อมวันนี้จากหมองเก่าเลยวะ เอาเอาคัก
มันบอลผ่านครับผม
ๆโอ้ย
มันบอลมันก็เลย
วันดี เอาพอไปพอไป ไปครับ
แล้วมันเจ้าเนี่ยตัวนึงมันนั่งได้ได้ได้
ไปเบิ่ง เสี้ยนหน่อยกับเสี้ยนหน่อยกับถือครับเอา
ตัวนึงมันนั่งอยู่หัน ได้มึง ฮะปาดฟอง
ใส่เอาเอาเป็นไงครับพี่น้องเป็นไงพี่เอาเอาทีละไผตัวหน่อยไผตัวใหญ่เอา เอาครับ หากินหมานปานนี่เบิ่งเอาไว้เด้อผู้สาว ไอ้พ่อถือปลาหยังล่ะพ่อใหญ่ ปลาท่องบ่ เออ วัยรุ่นได้สองเลยบางหนึ่งนี่ปลาท่อง โอ้สองไม้สองมือครับพี่น้องเอ้ยเอาเอา
จับปลาสองมือ
วิธีจับปลาสองมือ
นี่แหละจับปลาสองมือ บ่แม่นวัยรุ่นเนี่ย ผู้เฒ่าแล้ว <laughs> ขันวัยรุ่นจับปลาสองมือหลุดแท้ๆหมานครับพี่น้องเป็นหมาน ได้อีกแล้วไปวัยรุ่นโอ้ได้อีกแล้ว อ๋อครับครับครับ โอ้ยเปิดแหให้ปลาออกมาเนี่ย
คือเลยคือเลย
ไปพี่น้อง มึงเซียนฟังคนเล่นกัน โอ้ครับได้เรื่อยๆครับอยู่ฟัง ปลาก็ยังได้อยู่ โอ้งัดพี่น้อง อ๋อเป็นยังไงผู้บ่าวบ้านหนองบัวหมานหมานทุกคนครับ ได้ผู้ละสอบ หุ่นมีหอนน้ำห่อน
เล่นปลา
คักอยู่ดอกผู้บ่าวบ้านหนองบัว
ออกช่องไหน
ช่องช่องชีวิตบ้านเฮา Channel ช่องชีวิตบ้านเฮา Channel
พี่พี่มาเบิ้งมาเบิ้งข่อย
อ่า เอาสุคนได้เนี่ยมันเห็นสุคนได้เนี่ย
มาเบิ้งข่อยนี่ไหม
เอาเอาเอา
สามเทีย
ใส่สามเทีย
ถึงสามเทียหรือบ่หรือนี่
โอ้ครับเครื่องสอบครับ คุณครับโอ้ผู้บ่าวบ้านหนองบัวว่าธรรมดาครับ
ปลาใบพุติ ให้เรียนซื้อ
เบิ่งไว้เด้อผู้สาว
เรื่องยังของหันลืม
เอาเอาครับพี่น้อง ไปสำนีเนาะ ก็จังไดกะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องชีวิตบ้านเฮา Channel นำแน่เด้อครับเด้อมื้อนี้หนองบ้านหนองบัว ตำบลช้างเผือกอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด ครับผมสร้างเอกเนาะครับเนาะ ขอลาไปก่อนมื้อนี้ สวัสดีครับ